ฮัลโหลเธอ วันนี้ฉันก็กินนี่เลยจ้ะเธอ มื้อเย็นนี่จ้ะ อาหารของฉันคือขนมจีน เพราะไม่รู้จะกินอะไรเธอ ตื่นมาปั๊บฉันก็แบบไม่อยากกินอะไรอะ นอกจากอยากกินขนมจีนนะเธอ แล้วนี่จ้ะเธอ นี่ดูสิ สั่งมาจากบ้านขนมจีนเธอ สั่งแบบว่าออนไลน์มา นี่จ้ะเธอ มีขนมจีนแกงไตปลา นี่แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็มีขนมจีนกินกับนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียวหวานไก่ แล้วมีเลือดด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าน้ำยากะทิ แล้วก็มีนี่ค่ะเธอ แกงป่านะคะ มีน้ำยาป่าด้วย น้ำยาป่ากะทิ แล้วก็เพิ่มนี่ลูกชิ้นปลาเธอ แต่ลูกชิ้นปลาเขาแบบ อื้อหือ สีฉ่ำมาก ฉันเอ็กซ์ตร้าน้ำยา ไม่ใช่นะ เอ็กซ์ตร้าลูกชิ้นจ้ะเธอจ๋า แล้วดูผัก ผักก็มีเครื่องเคียงเยอะมากเธอ มีแบบว่าเธอเต็มไปหมดเลย มีแบบว่าเธอไชโป๊ด้วยนะจ๊ะเธอ ผักเครื่องเคียงเขาแปลกมาก ฉันอร่อยมากเลยงานนี้บอกเลย นี่ฉันก็ตักราดเธอ นี่ค่ะ ราดระหว่างแบบว่า นี่น้ำยาไทยกับแกงไตปลาเธอบอกเลยค่ะ ภาคกลางกับภาคใต้ก็ต้องมาเจอกันนะจ๊ะเธอ ในชามนี้จ้ะ และตามด้วยค่ะ ไข่ต้มจ้ะเธอจ๋า นี่ไข่ต้ม เธอ ไข่ต้มของฉัน เธอ มันน่ากินมาก แล้วตามด้วยนี่จ้ะเธอ ผัก เธอ อันนี้คือแบบ อื้อหือ ชื่นใจมาก เธอ ผักมีวิตามินจริงๆ สำหรับฉันวันนี้ อยากกินนะเธอ เข้าใจปะ <laughs> เธอ วันนี้มันบอกว่าวันขนมจีนจริงๆ เธอ แล้วก็สั่งมาเลยค่ะ สี่หน้า สี่อย่างมาเลย เธอมากินกันเลย เธอดูสิ นี่ อื้อหือ เธอ ชื่นใจอะ คำนี้ฉันขอกินให้ตัวเอง <laughs> ไม่ได้กินให้ใครจ้ะ กินให้ตัวเอง เพราะอยากกินมาก เธอ นี่ตามด้วยนี่จ้ะเธอ นี่ใบเม็ดแมงลักเธอ ใช่ปะ เขาเรียกใบเม็ดแมงลักใช่ปะ แล้วก็นี่จ้ะเธอ นี่คือไชโป๊ดองเธอ นี่น่ากินมากเธอ กินขนมจีนต้องกินกับไชโป๊ดองถึงจะอร่อยนะจ๊ะเธอ นี่เธอดูลูกชิ้นปลาของเขาเป็นเนื้อแน่น แล้วก็ตามด้วยผักอีกละ กินเก่งนะเราอะตือ เธอดูสิแตง แล้วก็ตามด้วยนี่จ้ะเธอ มะเขือจ้ะเธอ มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่น เธอ แกง ตามด้วยแกงนี่จ้ะ แกงไก่ เธอดูไก่สิ ไก่แบบว่า โอ้โห น่ากินจริงๆ วันนี้บอกเลยว่าการกินขนมจีนของฉันนี่คือสุด กินเพื่อให้แบบว่ารู้เลยว่าแบบรสชาติการผสมกันเนี่ย เธอ ไม่รู้ใครกินเหมือนฉันเปล่า ขนมจีนนะ เวลากินอะอย่ามากินอย่างเดียวนะเธอ มันต้องกินแบบน้ำขนมจีนสักสองอย่างสามอย่างมาผสมกันนะ มันถึงจะอร่อยเนาะ เธอว่ามะ แล้วนี่ค่ะเธอ นี่ค่ะ ใบอะไรอะ ใบพลูอะไร ใบพลู ไม่ใช่ ฉันผักอะไรฉันเรียกไม่ได้แล้ว ผักอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ใบอะไรสักอย่างเนี่ยเธอ ถั่วพลูใช่ไหมเธอ ใบถั่วพลู ใช่ เธอ อร่อยมาก กินกันเข้าไป เธอ นี่อาหารรวมเหล่ารวมมิตรจ้ะเธอจ๋า อร่อยมากเธอ ฉันพูดได้เลย เธอ วันนี้ชื่นใจมาก คิดอะไรไม่ออกกินขนมจีนเลยจ้ะเธอ บ๊ายบาย